บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดนะครับหรือว่าสบายดีทุกท่าน FC อันนี้คุณยายผมทำอะไรโอ้กลอย FC อู้
เสร็จกระบวนการแล้วนี่
อันนี้คือผ่านขั้นตอน
เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วกินได้เลย
เดี๋ยว
นึ่งก่อน
อ๋อ ผ่านการ ล้างพิษแช่น้ำ
โอ้ หลายหนึ่งอาทิตย์
หนึ่งที่เหรอ
โอ้หนึ่งอาทิตย์อยู่
นี่ทำอะไรเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้เรากินไม่หมดมันเยอะเกินเลย
อ๋อ
เราไป อันนั้นเราไปขึ้นแช่ตู้เย็นนี่
เดี๋ยว
เวลาเรากินเราอยากกินเราก็ เก็บอย่างนี้แล้วก็ล้างน้ำแล้วก็นึ่งได้เลยมันจะไม่ได้แห้งมันมาแห้งนะลูก
เดี๋ยว อันนี้มันไม่เปื่อยเลยสิมันเป็นแท่งเป็นแผ่นๆนะดูครับ
งวดนี้ดูนะจะเมาหรือเปล่า
เออ นี่มันนกเขียนอะไรมันอยู่
โอ้อาทิตย์กว่าแล้วแหละ
นี่
ดูไปชิม
เต็มไปล้างน้ำนะ นี่เปรี้ยวไง
หอมหอม
เปรี้ยวไง
ไม่ ล้างอยู่ พอแล้ว
เดี๋ยว
หนึ่งแบ่งให้ไอ้นายด้วยเอานี่
นะครับผมเดี๋ยว
ให้เน็ตแบบนี้เต็มเลยนี่ไปแล้ว
มันจะฟูเนาะ
ฟูขึ้นเดี๋ยวว่า
เดี๋ยวครับตอนเสร็จเขาไปดูอีกทีนึงนะครับผม FC
ตามขั้นตอน
ครับผม
เสร็จกระบวนการแล้วนี่
เดี๋ยวจะมาดูกลอยนะ FC กลอยที่เรานึ่งตอนแรกครับว่ามันเป็นยังไงนะ FC หนึ่งสองสาม โอ้ my god นะผมมี นะครับผม จะเมาหรือเปล่าไม่รู้แข็งเคลื่อเลย อร่อยด้วย ครับ ใช้ได้นะครับ แต่นิดเดียวเนี่ยเยอะเลยสิ ชุดนี้ผมว่าอร่อยกว่าชุดแรกนะเพราะว่า มันไม่เปื่อยทีดูมันเป็นแผ่นแล้วเนี่ยนะครับผม นี่ดู สวยงามนะครับผม เป็นกลอยที่ผ่านการ ล้างพิษออกแล้วนะครับผมแช่น้ำตามขั้นตอนวิธีผมมีคลิปอยู่นะครับผม ดูคลิปที่ผมทำมาได้นะครับว่าทำยังไงนะครับผม FC อ่ะ อร่อยครับผม แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าหรือว่าถ้ามีโอกาส เดี๋ยวผมลองทำเมนูทอดกลอยนะ FC ว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงอร่อยเลยแค่ไหนจะเมาหรือเปล่าจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับผม คลิปนี้ก็ดูวิธีการนึ่งกลอยก่อนนะครับ FC ครับรอครับรอสวัสดีครับ